คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นามะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลข้อที่หนึ่ง
ศีลข้อที่หนึ่ง
คือเว้นจากการฆ่าสัตว์
คือเว้นจากการฆ่าสัตว์
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะมะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลข้อที่สอง
ศีลข้อที่สอง
คือเว้นจากการลักทรัพย์
เว้นจากการลักทรัพย์
ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้
ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลข้อที่สาม
ศีลข้อที่สาม
คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลข้อที่สี่
ศีลข้อที่สี่
คือเว้นจากการพูดเท็จ
คือเว้นจากการพูดเท็จ
พูดเพ้อเจ้อ
พูดเพ้อเจ้อ
พูดคำหยาบ
พูดคำหยาบ
พูดคำไม่จริง
พูดคำไม่ดี
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลข้อที่ห้า
ศีลข้อที่ห้า
คือเว้นจากของ
ไปถ่ายจริงก่อนที่ไปถ่ายก่อน
คือเว้นจากของมึนเมา
มีสุราเมรัยเป็นต้น
มีสุราเมรัยเป็นต้น
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสมมาจะโลกาธิปติสหปฏิกันตัญจรีทิรังยาจาทาสันติทาสตารังกาติกาเทเตตุธรรมังอนุกัมมังปังทัง
ขออนุญาตลดเสียงครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ลงมือก่อน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ว่า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สาธุโขปัพชา บวชดีนักแล โยมนั่งกันตามสบายนะนั่งสบายสบายนั่งฟังธรรมะอาตมาไม่ได้อยู่กับธรรมะ ไม่ต้องพนมมือนั่งตามสบายแต่ขอให้ฟัง ตัวเราเอง
ไม่อยาก
แต่ใจเราเสียงที่มาสัมผัสหูเราก็ฟังไป
ใครก็เหยียดไปเถอะ มันเมื่อย
เอาถ่ายเลย
เราก็พิจารณาไปถึงเหตุ
ถ่ายนี่
เหยียดไปเถอะ
ถึงผลที่มา
ถ่าย
อายุขนาดเราอะเหยียดได้แล้ว
การธรรมะพุทธเจ้าสอนที่
เออเรายอมรับสภาพต้องเหยียดเออถ้าไม่เหยียดมันไม่ไหวไงรู้อยู่ อืม เสียงดัง
พอพระเทศธรรมดา
อะไรล่ะ
เทศพระ
ไม่
แล้วเราจะเอา
พวกเราเสียงดัง
จะทำยังไงดีเพราะว่าเข้าใจโยมมันนานๆมาเจอกันดีใจได้บวชลูกหลานแต่วันนี้ต้องดูเหตุการณ์โยมช่วงนี้เรามาฟังธรรมเนาะ มาฟังธรรมเพราะมันไม่ไม่มีอาตมาเสียงก็ไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่ได้แค่นี้แหละ ก็ขอให้ตั้งใจฟังให้ใจเราอยู่กับเสียงเนี่ยมาสัมผัสหูแล้วเราก็ฟังไป นะเพราะงานบวชนี้ก็เป็นงานบรรพชาอุปสมบท พ่อนาค ธีรพัฒน์ พรกิติทยา
พรกิติทยา
นะผู้เป็นเจ้านาค ก็มีคุณโยมพ่อสุเทพ พรกิติทยา นะแล้วก็โยมแม่โยมแม่ ลำเทียนพรกิติยาเป็นเจ้าภาพในการบวชลูกแล้วก็มีผู้อาจร่วมเป็นเจ้าภาพก็มีพ่อใหญ่เพลิน แม่ใหญ่สมแม่ใหญ่สมนึกคงแสงฉายได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ มีบรรดาญาติญาติพี่ป้าน้าอาพี่น้องญาติสนิทมิตรทั้งหลาย มาร่วมแสดงความดีใจ ที่จะได้มีลูกหลานอยู่ในพุทธศาสนา อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเรามีมาสมัยหลายสมัยสมัยปู่ย่าตายายแล้วก็มีการบวชบวชมาตลอด บวชเพื่อ กตัญญูแทนคุณพ่อแม่ ผู้ที่ให้กำเนิดกันมา วันนี้ก็ก่อนที่จะมาที่จะมาเทศน์ก็มีการตอนช่วงเที่ยงช่วงอะไรก็ทำพิธีปลงผม เรียกปลงผม เจ้านาค แม็กเอาที่ชื่อเล่นเนาะเจ้านาคแม็ก ก็มีการขอขมาขอขมาลาโทษก่อนที่ปลงผม พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็นั่ง นั่งให้เจ้านาคนี่ก็ไปขอขมาทำไมต้องขอขมา เพราะสมัยเจ้านาคเจ้าเล็กๆกว่าจะเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าโตมาก็อายุยี่สิบห้าปัจจุบันนี้ใช่ไหม ยี่สิบหก ยี่สิบหกปีละไม่ใช่เราโตมายี่สิบหกเลยเมื่อไหร่ สมัยเรายังเด็กๆเล็กๆแบบเบาะเนี่ยออกมาใหม่เนี่ย เราอาจจะไป โยกเยี่ยวรถ พ่อแม่ ขี่รถอยากจะขี่ก็ขี่อยากจะเยี่ยวก็เยี่ยวเนาะเราเด็กเนาะทำกรรมไปโดยที่เราไม่รู้ตัวให้กับปู่ย่าตายายบางทีปู่ย่าตายายอุ้มไปเล่นไปหยอกล้อเห็นเราเป็นผู้ชายน่ารัก ไปข่วนมือข่วนหน้ามั่งจิกตามั่งอะไรมั่งให้ท่านได้รับแต่ เราทำไปโดยที่ไม่เจตนาเป็นกรรม นะเป็นกรรมที่เรากายทำแต่นั้นเราไม่รู้เรื่องอาจจะไม่รู้แต่ก็ถือว่าเป็นกรรม เมื่อเราจะบวชแล้วเข้าร่มร่มกาสาวพัดเราก็มาขอขมาขอขมาลาโทษ ในการที่ทำแล้วไม่ใช่เหรอทำไหม ก่อนที่จะโกนผมอ่ะเนาะขอขมาเนาะนาคเนาะนะเวลาผู้ใหญ่เขาก็มาครับเนี่ยโบราณก็ทำกันมาแบบนี้ลูกเพราะว่า ล้างคอขอขมาลาโทษเสร็จแล้วก็ต่อไปเป็นการปลงผม ปลงผม ทำไมถึงเรียกปลงไม่ใช่ว่าโกนทำไมไม่โกนผมไม่โกนผมเจ้านาคเล็กไม่ใช่โกน ถ้าภาษา พระเรียกปลง ปลงอะไรปลงผมให้ปลงทำไมทำไมถึงเรียกว่าปลง นี่แหละเป็นพื้นฐานของการเบื้องต้นเป็นการ เขาเรียกกุศลขอเป็นคำสอนเจ้าว่าในการการปล่อยวางแล้ว ไม่ยึดติดกับผมมันแล้วสมัยตอนเราเป็นฆราวาสเราทำงานเนี่ยเชิญไหมล้างหน้าล้างตาอาบน้ำเสร็จพอจะออกจากบ้านปุ๊บเราดูผมเราแล้ว มันสวยงามไหมมันหล่อไหมอะไรมันตรงไหนหวีกันนี่ในความสวยความงามของ
จ
ของผมเรา
จี
อย่างถ้าไปบวชพระพุทธเจ้าเออ
ใส่เยอะกินดัน
บูชาก็จะให้เกศาโลมานาขาต่างๆโจแล้วให้เราปลงเจนา นี่ปลงเพราะปลงไปแล้วเนี่ย เห็นโยมก็เอาไปวางที่โคนไม้โคนโพก็ได้แต่ถามว่าจะใครจะเหยียบย่ำ ก็ได้แล้วปล่อยวางแล้วแต่สมคนเนี่ยจะถือผมนี่ถือว่าของสูงใช่ไหมใครจะไปจับแป้งไม่ได้แล้วโอ้ยเล่นหัวกันไม่ได้ไม่ต้องถือว่าโกรธมากคนไทยถือว่า หัว แต่เราปลงแล้ว เมื่อปลงออกไปจากร่างกายเขาจะไปทำอะไรก็ช่างเขาเขาจะไปเหยียบย่ำอะไรเราก็ปล่อยมันไปเราปลงปล่อยวางแล้วนี่ก็การปล่อยวางเป็นเบื้องต้นของกรรมฐานในการบวช เราไม่สนใจอย่างนี้มาคิ้วที่ว่าเคยดกดำหนาแล้วก็ไม่สนใจตัดมันออกไม่ต้องไปยักคิ้วให้สาวๆที่ไหน หมดเราโล้นไปอย่างนี้แหละไม่ต้องมีความหล่อแล้วปลงเขาเรียกว่าปลง นี่นะเมื่อ ปลงผมนาคเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็แห่ผมเอาตอนนี้มันไม่ไปแห่แต่ก่อนนี่ก็ ถ้าบางที่ ก็มีการแห่เนาะแห่ไปขอศีลนาคที่วัดแห่นาคขอศีลแล้วก็แห่กลับอันนี้ญาติพี่น้องได้สนุกสนานเฮฮาเป็นการลำเล่นอะไรกันตรงนี้แต่ไม่ปีก็ไม่เป็นไร นะเพราะมารับศีลเสร็จอาจารย์ก็มาบอกให้มารับศีล อันนี้ก็เมื่อรับศีลแล้วอะไรเสร็จต่อไปขั้นต่อมาเทศแสดงธรรม แต่ก่อนก็มีหลายอย่างบางพื้นที่เขาใช้หมอทำขวัญ แต่เด็กสมัยนี้คงไม่เคยรู้จักหมอทำขวัญกันแล้วล่ะแต่สมัยหลวงพ่อหลวงปู่ย่าตายายสมัยก่อนพระนาคเนี่ยเขาจะนิยมบางที่ก็ใช้หมอทำขวัญมาบรรยาย ความ กตัญญูต่อนาคที่เราเกิดมาเนี่ย อะไรหมอก็หมอก็บรรยายไปแต่บ้านเราส่วนมาก จะนิมนต์อาจารย์ไปเทศสอนนาค พระง่ายดีรวบรัดใจใจความไม่ต้องยาวถ้าหมอทำขวัญเนี่ยนิมนต์สามชั่วโมงเตรียมไว้เถอะ ใช่ไหมเทศตัดว่ากันตั้งสามโมงเย็นไปถึงเนี่ยหกโมงเย็นเจ้าหน้าน้ำตาซึมแหละ ซึ้งในพระคุณพ่อแม่แม่หมอทำขวัญมาเทศ เอาแล้วโอ้โหนั่งมาสามชั่วโมงหลวงพ่อ
เมื่อย
เมื่อยก็เมื่อยปวดปวดเยี่ยวก็ปวดไปไหนก็ไม่ได้
เมื่อย ใช่
ใจ
หมอทำขวัญกำลังทำอยู่เอาจริงเรื่องจริงสามชั่วโมงก็อันเดียวอันขี้ไปเถอะ บางทีเอาบางบางที่นะบางสถานที่นะ ช่วงเขาเรียกบายสีเรียกขวัญบายสีจะมีการ เวียนเทียน ญาติพี่น้องเอาแล้วผู้หมอทำขวัญแก่ๆเนาะอายุหกเจ็ดสิบเอาแล้วเอาเวียนไปผู้ มีเทียนเป่าว่าแล้วก็เรียกขวัญให้เจ้านาค พอเอาไฟขวัญลุกพุกเสร็จเอานาคอ้าปากนาคอ้าปากทีนี้ก็หมอทำขวัญก็เป่าพูดเอาพระนาคคืนคืนขวัญเข้าไป โอ้โห มีจริงๆเคยเห็นไหม นะเป่าพูดไปนาคอ้าปากปั๊บขวัญ ถ้าเป็นสาวเป่าให้ก็น่าจะชื่นใจ คนแก่โอ้บางทีหมากเนี่ยกระเด็นไปด้วย โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแต่ละที่บางที่ก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้แพงเหลือเกินโยมไอ้ทศมนต์หิมพานต์อะไรพวกผู้หญิงนะดารานักร้องดังๆนี่จ้างทีก็เป็นหมื่นเป็นแสน แต่นี้เราว่าเอาอะเอาพอเข้าใจรู้เรื่องเอาแต่เนื้อถ้าพระมาพ่อมาเทศก็เทศกันแต่เนื้อ ก็ถือถือว่าพารณาด้วยความกตัญญู ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเจ้านาคเจ้านาคนะ เจ้านาคเจ้านาทีแล้วครับ เจ้าได้เกิดมาเจ้าไม่ได้เกิดมาอายุยี่สิบห้าลูกสมัยตอนพอเริ่มท้องมาเนี่ยสร้างความเวรบาปกรรม ทำบาปสร้างกรรมกับพ่อแม่ ทำความอะไรอย่างทำความ อะไรที่อย่างที่เราไม่รู้ตัวมันที่ไม่ดี เมื่อเจ้าจุติมา ครบครบสามเดือน แม่รู้แล้วมีมีลูกมาแล้วคนที่สองคนแรกเป็นผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมอ่าผู้แรกคนเป็นผู้หญิงคนนี้คนที่สองได้ผู้ชายโอ้โหสนใจพ่อที่แต่ยังไม่รู้แต่ก่อนเขามีซาแบบนี้ ก็เอาได้ผู้หญิงแล้วตั้งใจเนาะแต่พูดต่อไปพอเข้าเรียนรู้พ่อแม่รู้แล้วสามเดือนในท้องแล้วตั้งใจอะไรเชื่อได้อยากได้ลูกผู้ชายแล้วจริงไหมอยากได้ลูกผู้ชายสืบทอดสกุล คนไทยหรือคนจีนเขาจะถือว่าถ้ามีลูกชายสืบทอดสกุล แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วสกุลเท่ากันหมดแล้วแต่ใช้สกุลใครอิสระแต่ก่อนนี้ไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ถ้าแต่งกับผู้ชายนี่ก็ใช้นามสกุลผู้ชายนามสกุลผัว
อืม อืมทันสมทันสมัย
คือทอดสกุลไปแต่ผู้หญิงนี่หา ถ้าบ้านนั้น มีลูกสาวสามสี่คนไม่มีสกุลสืบทอดเลย เพราะว่าไปใช้สกุลผัวหมดพอแต่งงานจริงไหมแต่เดี๋ยวนี้เขาอิสระใครใช้สกุลอะไรก็ว่ากันไปนามสกุลไหนก็ได้
อ้าวทันสมัยนะเนี่ย
นี่คือทอดสกุล พระเจ้าออกมาแล้วสามเดือน พอแม่รู้ท้องตั้งใจที่ว่าอยากเป็นลูกชายเนาะอย่างงู้นอย่างนี้จะให้บวช จะพูดไปก็พูดใช้ไปพอป้าพอเริ่มท้องโต หกเดือนมาแล้วเริ่มอยากกินเปรี้ยวอยากกินหวานอยากกินเผ็ดไปหาหมอหมอก็ห้าม อย่ากินไปนะลูกอย่ากินไปนะโยเอ้ยโยคุณอย่ากิน ของแสลงมันเผ็ดจัดหวานจัดเลยไม่ได้อยากกินก็อยาก แต่กลัวถ้ากินไปแล้วจะทำลาย ลูกในครรภ์ในท้องกลัวลูกจะรำคาญเดี๋ยวลูกจะเป็นอะไรไปอย่างงู้นเอาอัดอดไว้ไม่กิน ทำความลำบากมาให้แล้วนะแค่แค่จุดมาแค่จุตินะยังไม่เกิดนะลูก แค่เข้าไปอยู่ในท้อง แล้วคิดเลยพอหกเดือนไปแล้วเจ็ดเดือนแปดเดือนท้องเริ่มโต เริ่มโตแล้ว เราเป็นผู้ชายเราไม่รู้หรอกท้องขนาดนี้อุ้มท้องมันหนักขนาดไหนโอ้โหจะนอนตะแคงทีอะไรทีคนที่ผู้หญิงเคยมีลูกมาต้องเข้าใจเนาะลำบากลูกนอนหงายก็ไม่ได้อึดอัด เนี่ยเจ็บ เจ็บมาก ทรมานจะพลิกแต่ละครั้งเลยหนักท้องลูกไปแม่ก็รักโอ้ยลูกรักลูกโตมาเป็นคนดีนะลูกนะสอนลูกได้ไหมท้อง บอกลูกให้ลูกเป็นคนดีนะอย่าเกเรนะตั้งใจเรียนสอนสอนไป จนเราเก้าเดือนคลอดออกมา วันคลอดออกมานี่ วันเกิด โยมที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยโหพอวันเกิดนี่ดีใจมาก วันนี้ฉลองวันเกิดแล้วมีวันเกิดแล้วขอพ่อขอแม่เอาไปกินขนมไปซื้ออะไรเล่นกันสนุกสนาน โดยโดยนึกถึงความว่าเราวันเกิดของตัวเอง วันเกิดของเรานะคือวันเจ็บปวดของแม่มากที่สุด แทบจะขาดใจตาย โอ้โหลูกออกมาต้องทนเนาะ น่าคิดทีเดียว ถ้าเป็นเวรเป็นกรรมไม่มีบุญ ออกบางทีคลอดลูก ลูกรอดแม่ตาย บางที่แม่ตายลูกรอด บางที่ตายทั้งแม่ทั้งลูกบางทีรอดทั้งแม่ทั้งลูกถูกบุญ ไม่ใช่ง่ายนะหนู เจ้าหน้า ดีเรารอดมาได้นี่ยังไม่ตายในที่คลอดมาบางเยอะนะ คลอดมาแล้วจะตาย เนี่ยตอนนี้ทางเวรกรรมแม่เจ็บปวดมากเลย และควรนึกว่าวันเกิดเราควรจะนึกถึงข้อแม่ข้อนี้ให้มากไปกราบแม่ให้ของแม่ให้ของกินของแม่นี่แม่ทำให้เจ็บปวด วันที่แม่เกิดเราเกิดมาแม่เจ็บปวดที่สุดแทบจะตาย เราอย่าไปละหลงละเลอไปนั้นมันให้นึกถึงบุญคุณนี้ลูกก็จะไปทางนี้ เมื่อออกมาแล้วเอาแล้วเริ่มสร้างเวรสร้างกรรมแล้วลูก นอนแบบอก นึกอยากจะร้องตอนไหนก็ร้อง อยากจะเยี่ยวตอนไหนก็เยี่ยวอยากจะขี้ตอนไหนก็ขี้ แม่ก็กินข้าวอยู่ด้วยความอร่อยทำงานลูกอยู่ ร้องเป๊ะขึ้นมาแล้ว จนหน้าจนหน้าแม่ร้องขึ้นมาแล้วแม่ทิ้งจานข้าวไปดูลูกก่อน ตัวอะไรมากัดลูกกูวะทำอะไรลูกกัดเป็นหรือลูกไม่สบายดูแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่คลอด ดูโยมใช้เวลากี่ปี แม่กว่าจะเราจะว่าจะนอนที่นอนแบบบุกเนี่ยสร้างมาเป็นปีไม่ใช่วันสองวันลูกก็จะโตอ่ะ เป็นปีแม่ก็ดูแลไม่ได้หลับได้นอนบางคืนจะนอนมั่งเอาเจาะเจาะบวมขึ้นมาแล้ว แม่เนาะเอาแล้วเอาต้องลืมตาไปแล้วถึงจะง่วงขนาดไหนก็ต้องไปดูลูกก่อนแหละละ ง่วงนอนขนาดไหนก็ต้องไปดู นี่ สร้างเวรสร้างกรรมให้กับพวกแม่แล้วนึกไปดูนะกว่าจะเลี้ยงมาอะไรมานี่พอเอา พอโตขึ้นมาแม่ก็บอกเอ้ยโตไวลูกนะอย่างงี้เอาโตไว ผ่านเวลาไปสามปีเริ่มตั้งไข่เริ่มเดินได้ซนแล้วตอนนี้ยิ่งผู้ชายด้วย จับไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เอาทำนู่นแตกทำนู่นเสียหาย กายกรรม การกระทำทำให้เสียหายของเสียหายถ้วยชามแตกพ่อแม่ก็ไม่ได้ก็ว่าที่เอาลูกทำแตกไปก็ดูใหม่หาใหม่ ทันอีกไปอายุเท่าไหร่ไม่เป็นกายกรรมที่ทำบาปไว้ กว่าเจ้าจะโตขึ้นมาพอโตขึ้นมาหน่อยเจ็ดหกเจ็ดปีไปโรงเรียนเอาอีกแล้ว พ่อแม่ก็นึกว่าเออสบายแล้วลูกโตแล้วไปโรงเรียนแล้วเราก็สบาย ว่าหน้าว่าสบายไหม ไม่สบายไม่สบายเพราะอะไร ลูกจะไปโรงเรียนแต่ละครั้งต้องเตรียมหาเงินอีกแล้ว หาเงินให้ลูกไปกินโรงเรียนพ่อแม่ไม่มีตังค์ไม่ได้ ลูกไปโรงเรียนจะต้องมีตังค์ให้ลูกกินขนมงั้นอายเพื่อนมันจะเขากินกันเราไม่มีกินสงสารลูกไปนั่งดูเขากิน แม่ทนไม่ได้หรอก ต้องหา หาจนได้หาให้ลูกไปโรงเรียนให้แม่ไปโรงเรียน ในลูกคิดที่เราปปหนึ่ง ถึงจบปริญญา เงินทุกบาททุกสตางค์ พ่อแม่ทั้งนั้นเป็นให้ผู้เรามาให้เรามาให้มากมายขนาดไหนเขาถึงได้บอกว่าพ่อแม่คือผู้ให้ นี่ถ้ามาเธอมาบวชเนี่ย โอ้โหพ่อแม่ชื่นใจมีความกตัญญูดีใจเหลือเกินเนี่ยแม้แต่ญาติพี่น้องนี่มากันไกลๆมาที่นี่มาร่วมแสดงความดีใจกับผู้ เจ้าแม็กนาคแม็กนาคพีรพัฒน์ นี่ เราพ่อแม่ต้องการเห็นแค่นี้ตั้งใจเป็นผู้นานโดยเฉพาะพ่อแม่โอ้ยมีลูกชายคนเดียวกันเนาะผู้หญิงคนผู้ชายคนโอ้ตั้งใจก่อนที่จะมาบวชเนี่ยตั้งใจมานานมากโอ้ลูกชายจะได้บวชจะได้จูงเราเข้าไปเป็นหลักเห็นผ้าเหลือง จูงพ่อจูงบวชจูงมีสองอย่างโยม เรารู้ไหม มีสองอย่างบวชจูงอ่ะ บวชจูงที่หนึ่งบวชตอนบ่าย จูงไปเมน มีเมนอันนั้นบวชอย่างนั้นไม่ได้อะไรมีแต่ความเสียใจ เพราะว่าจูง พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกในหน้าไฟจูงขึ้นเมนไปเนี่ยเรียกบวชจูงบวชไปสร้างความทุกข์ให้ นี่ก็บวชจูงบวชพระจูงพ่อแม่เข้าวัด นะ พอเมื่อเมื่อพอพ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยจูงพ่อแม่เข้าวัดพอบวชปุ๊บเนี่ย ก็ดูเด็กพ่อแม่ต้องทำงานค้าขายกันใช่ไหม เนี่ยค้าขายกันเลิกหยุดขายก่อนไม่เอาฉันจะไปบวชลูกฉันละ ไปเข้าวัดแล้วฉันจะไปเข้าวัดตาอ๋อยนี่รู้ว่าหลานจะบวชหลานเนาะ เป็นหลักปิดร้านมาพระจะมาหาของฉันไม่มีแล้วพระตาอ๋อยปิด ไม่ผมจะไม่เคยขายก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาพ่อแม่ไปรีบไปฉันเพลอ้าวไม่ทำไมไม่ฉันก๋วยเตี๋ยวล่ะฉันกินแล้วอ้าวก็ลูกหลานเขาบวชเขาจะบวชเตรียมนั่นหรอ เตรียมงานมาหลายวันหยุดงานดีใจที่ลูกหลานบวชอันนี้คืออาตมาก็แสวงหาบุญคุณคนเดียว ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ รักเราดูแลเรามาขนาดนี้ให้เราให้น้ำนมที่กัดแต่ละคนเลือดเลยล่ะ นะเพราะนั้นล่ะมีความพอความขึ้นมากัดนมแม่บ้างเจ็บบ้างแม่ไม่เคยไม่เคยตกเลยตีว่าลูกหิวยังไงให้ลูกอิ่มไปก่อนทน ลูกจะกินก็กินไป กัดบ้างอะไรบ้างก็ยอมทนเจ็บให้ลูกอิ่มนี่ ฉะนั้นเรามาเลยเราโตจนมาจนนี่จนเรามีงานทำ มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ดูแลท่าน พ่อแม่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหนื่อยยากเพราะลูก ยังอยู่สอยระเบิดไม่ได้ไปไหนหรอกสมบัติที่ทำได้ ก็ให้เรานี่แหละให้ลูกจะไม่ให้ใคร ก็ต้องให้ลูกฉะนั้นเรามาบวชแล้วเนี่ยมีความกตัญญูแม้ว่า จะบวชไม่ได้กี่ไม่ได้กี่วันมีโอกาสน้อยแต่อย่างน้อยก็ดึงให้จูงพ่อแม่ได้เข้าวัด ได้เข้าวัดเข้าวาเราไปนะอันนี้ก็เพื่อเป็นความเป็นมงคลท่านเป็นโมนาฉะนั้น กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ ว่าต่อไปนี้เป็นต้นไปก็กตัญ